สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WITTAWIN Channel Art Content สำหรับคนรักงานอาร์ตครับผม อยู่กับผมเซฟ WITTAWIN นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของช่องนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็จะเป็นช่วงของต้นปีปีใหม่ที่ผ่านมานะครับผมปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับทำอะไรก็สมปรารถนาราบรื่นนะครับ อยู่คนที่รักอยู่คนที่รักเรานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ รายการเราก็จะมีรายการแรกชื่อว่าพล่ามเพ้นท์ครับผมก็จะเป็นรายการที่ผมมานั่งวาดรูปให้เพื่อนดูแล้วก็พูดเรื่อยเปื่อยสัปเหร่เฮระเหมือนวาดรูปเล่นแล้วก็หาเพื่อนคุยเนี่ยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบเสพงานอาร์ตอยากมีเพื่อนคุยก็มาดูรายการผมได้นะครับวันนี้ตื่นเต้นมากทุกคนทุกคนดูนี่สิ เปล่าให้ดูเฉยๆว่าแขนเนียนนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมคลิปกันนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นผมต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าคลิปที่ผมทำนี้ผมเจตนาทำมาเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับคนที่อยากดูคลิปการวาดรูปและการพูดคุยนะครับไม่มีเจตนาในการใช้คำหยาบใดๆถ้าเกิดสมมติมีคำหยาบออกไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมอาจจะพูดในคลิปอาจจะเป็นเทคนิคต่างๆนานาใดๆนะครับก็ขอไม่ fix ว่ามันเป็นเทคนิคที่ผิดหรือถูกนะฮะเพราะว่าแต่ละคนจะมีเทคนิคที่ตัวเองถนัดนะครับผมสำหรับใครที่จะเอาเป็นแนวทางก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับโอเคครับเพื่อนๆเข้าไปดูคลิปกันเลยครับ let's go โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาทำการ paint กันแล้วนะฮะขั้นตอนแรกเราก็จะทำการร่างภาพก่อนนะครับผม ส่วนภาพที่เราวาดในวันนี้ก็จะเป็นภาพของน้องเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักเมืองหนาวนะฮะที่แบบว่า หิมะตกอะไรอย่างนี้ feel แบบเดินเล่นนอกบ้านแล้วหนาวๆหาแบบช็อกโกแลตร้อนดื่มสักแก้วนะฮะ น้องก็จะมีแบบความน่ารักความแบบเป็นเด็กแรกรุ่นอะไรอย่างนี้นะฮะแบบอาศัยอยู่เมืองหนาว inspiration ก็อารมณ์เหมือนแบบว่า ควันหลงหลังหิมะอะครับแบบเหมาะกับต้นปีแบบต้นปีใหม่นี้ดูนะดูแบบสดใสหลังคริสต์มาสอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมก็จะแบบทำออกแบบน้องให้แบบ character น้องดูแบบน่ารักมุกมิกกระปุกกระปิกเนี่ยฮะใส่ผ้าพันคอ มีแบบว่า มีเจ้าตัวนอนก้อนกลมๆแปะหลังน้องแปะไหล่น้องอะไรอย่างนี้ให้มันดูแบบน่ารักน่ารักนะครับผม feel แบบเป็นผู้หญิงใส่สเวตเตอร์เดินออกมาหน้าบ้านนะแบบฉันหนาวจังเลยพี่ชายประมาณนี้นะฮะตอนนี้ผมก็จะทำการตัดเส้นนะครับหลังจากที่เราร่างภาพนะครับผมซึ่งขั้นตอนการตัดเส้นเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรมากก็แค่วาดทับถูกไหมแต่ว่าการร่างภาพเนี่ยก็คือไม่ต้องใส่ใจแล้วมากเพราะว่าภาพที่เราร่างสุดท้ายเราก็ลบทิ้งอยู่ดีนะครับโอเคตอนนี้ผมก็จะมาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้น้องดูสมจริงมากขึ้นให้น้องดูแบบน่ารักตอนนี้ผมน้องก็จะมีแบบว่ามีความปลิวไสวนะฮะตามแบบอุณหภูมิหิมะที่น้องอยู่ เรื่องผมเนี่ยผมแบบตอนแรกผมก็ดีไซน์แล้วว่าเอ๊ะ จะเอาน้องทรงอะไรดีนะแบบว่าเอาทรง หน้าม้าดีไหมหรือจะเอาทรงแบบ twintail หรือสุดท้ายก็จบที่แบบหน้าม้าตะมุตะมิอยู่ดีนะฮะเพราะว่ามันทำให้ดูแบบน่ารัก จริงๆเนี่ยผมก็ชอบผู้หญิงแบบว่า ผมแบบแสกกลางอะครับแสกกลางได้ปิดสองแบบสองข้างปิดหูลงยาวลงมาอะไรอย่างเงี้ย แบบผมเห็นแล้วแบบว่าอืมโดนใจนะครับผม ซึ่งน้องคนนี้เราก็จะเป็นแบบแนวว่าเด็กใสๆหน้าม้าแบบโปะ โดนหิมะนิดนึงโอ๊ยฉันหนาวฉันเย็นหน้าผากจังเลยพี่ชายประมาณนี้นะฮะ ก็เราจะใส่เสื้อให้น้องดูแบบพูมๆหน่อยการที่เราวาดเสื้อให้ดู oversize เนี่ยมาทำให้ character ของเราอ่ะมันดู ธรรมชาติมันจะดูแบบมีมวลน้ำหนักของแบบมวลผ้าอะไรอย่างนี้นะฮะผม ตอนนี้ผมก็จะมาเริ่มลงสีแบบ สีพื้นไปก่อนสีพื้นแบบสี basic ไปก่อนนะฮะ แล้วก็จะเก็บส่วนต่างๆ detail เนาะซองผมตาอะไรอย่างนี้นะครับการเก็บสีที่ดีเนี่ย บางคนเขาก็จะแบ่ง layer หรืออาจจะแบบว่าวาดไปเลยใช่ไหมแบบลงสีไปก่อนแล้วค่อยไปไล่สีใหม่ที่หลังของผมนี่จะแบบว่า แยกไปเลยว่าผิวส่วนผิวผมส่วนผมตาส่วนตาเสื้อส่วนเสื้ออะไรอย่างนี้นะฮะเพราะว่ามันจะได้ทำงานรอบเดียวจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลาไปตัดสีตัดเสื้ออะไรใหม่นะครับผมอีกประเด็นหนึ่งที่ใช้เทคนิคนี้ก็เพราะว่าขี้เกียจครับผม ก็ ไม่อยากแบบวาดเสร็จปุ๊บแบ่ง layer อะไรอย่างนี้นะครับทำไม่ได้จริงๆตอนนี้ก็จะมาอยู่ที่ส่วนของผ้าพันคอผ้าพันคอนี่ก็มีประวัตินะฮะสำหรับผมก็เคยมีแบบเคสผ้าพันคออยู่ ตอนเด็กๆก็ แม่เคยพาไปเที่ยวต่างประเทศที่ฮ่องกงฮ่องกงที่ไม่ใช่ตารางนะฮะฮ่องกงที่เป็นประเทศนะครับเออฮ่องกงเขตปกครองพิเศษแล้วปรากฏว่าตอนนั้นเราไปมันหนาวมาก ก็ไปแถวแบบแถวย่านเมืองประมงอะไรงี้แหละฮะ แล้วก็ เห็นคนใส่ผ้าพันคอใช่ไหมเพราะว่าอากาศเขาหนาวเราก็รู้สึกว่าอยากใส่บ้างอะความเป็นเด็กนะมันดูน่ารักมันดูกระปุกกระปิกอะไรเงี้ยผมก็แบบอ้อนแม่แบบว่ามา มาได้มาใส่ผ้าพันคอจังเลยครับซื้อให้ใส่หน่อยครับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วผมก็ได้ใส่นะแม่ก็ซื้อให้มาใส่พอใส่ครั้งแรกรู้สึกแบบ ก็น่ารักนะก็แบบเด็กอะนะแบบจับผ้าพันคอรู้สึกดีแบบเดินไปมาเดินไปเดินมาโอ้โหรู้เลยครับว่าร้อนชิบหายผมก็เลยต้องแบบต้องถอดออกตอนนั้นต้องเลือกเลยฮะว่า จะเลือกอะไรระหว่างแบบความน่ารักกับตายอะฮะผมก็เลยสุดท้ายก็ถอดให้แม่ถือเหมือนเดิมนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรฮะเราจะปล่อยให้เรื่องมันผ่านไปนะครับผมตอนนี้ก็จะมาเก็บ detail ของแก้มน้องแบบให้มีความปากชมพูแก้มชมพูแบบ ให้มันดูแบบสาวแบบสาวแบบวัยรุ่นยิ้มแย้มหน้าตาสดใสอะไรอย่างเงี้ยฮะการใส่ texture แก้มกับปากเนี่ยจะทำให้หน้าน้องอะดู bright ดูน่ารักดูนุ่มนวลจากการใส่พื้นเห็นใช่เห็นใช่ไหมฮะ ตอนนี้หน้าน้องจะดูแบบสว่างขึ้นมานิดนึง นะครับผมแล้วก็ไปเก็บส่วนของตาต่อ นะครับอยากให้น้องเป็นคนแบบเด็กตาใสแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็จะใช้เทคนิคแบบว่าลบขอบตาน้องออกไปเพื่อให้ตาน้องดูแบบไม่มีอะไรมาขวางกั้นนะฮะน้องจะได้ดูแบบตาวาวๆตามันๆอะไรอย่างนี้และอีกเทคนิคที่ชอบใช้บ่อยมากๆก็คือเวลาเราทำตาน้องอย่างนี้ใช่ไหมฮะเวลาเราจะใส่แบบ ในตาแบบสีสีพื้นตาข้างในเนี่ยผมก็จะใช้สีที่แบบว่าทำให้ขอบตามาดูแบบมัวๆหน่อยมันจะได้ดูแบบเป็นน้ำไปอะไรอย่างนี้แล้วก็จะใช้เนี่ยฮะสีออกแนวคู่ตรงข้ามหน่อยเป็นสีแบบ แป๊ดๆฟ้าๆนิดนึงใส่เข้าไปเนี่ยมันจะดูแบบตาน้องเงาเหมือนสะท้อนกระจกนะฮะแบบเห็นเงาในตาใช่ไหมเห็นใช่ไหมว่าฉันไม่มีตังค์ ไม่เป็นไรนะฮะก็ต้องแบบฝืนทนกันต่อไปเพื่อชีวิตที่ดื้อ ตอนนี้เราก็จะใส่หัวใจให้ตาน้องนิดนึงน่ารักน่ารักมากโอเคไม่เป็นไร ต้องเก็บทรงนิดนึงนะฮะคราวนี้เราจะก็เราก็เห็นไหมฮะพูดไม่รู้เรื่องนะเขินไงเขินแบบอวยตัวเองอะฮะวาดไปอวยตัวเองไปแบบอวยเขินตัวเองมากตอนนี้ทรงผมก็คือผมจะเอา สีมาไล่เป็นเฉดให้น้องก่อนพื้นฐานนะแล้วก็ใช้สีนี้แหละฮะ ค่อยๆแบ่ง layer แบบแบ่งชั้นผมให้น้องไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้การลงสีแบบทึบทีเดียวสำหรับผมรู้สึกว่ามันจะแบนไงผมก็เลยแบบว่าใช้สีพื้นนี่แหละในการเกลี่ยเงาไปเลยนะฮะ น้องจะได้ดู smooth แล้วก็มันจะดูไม่ขัดเพราะว่าทรงผมเนี่ยเราก็ต้องความแบบว่า ความพลิ้วไหวดั่งสายลมที่ไม่หวนกลับมาเพราะว่า ไม่มีตังค์ไม่เกี่ยวนะฮะพูดไปเรื่อยฮะรายการนี้พูดไปเรื่อยอยากพูดอะไรก็พูดครับมีความสุข ก็ถ้าเกิดใครชอบก็เหมือนเดิมฮะกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ ฟังคนคนนึงวาดรูปภาพไปแล้วก็บ่นไปนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ยังอดทนฟังกันอยู่ โอเคตอนนี้ผมก็จะมาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกเงาผมพวกไฮไลท์อะไรพวกนี้เพราะว่าเวลาเราอยู่อุณหภูมิข้างนอกใช่ไหมมันก็จะมีแบบแสงแบบแสงที่เป็นไฮไลท์แบบมากระทบผมเรากระทบหน้าเราอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีความจุดๆๆให้ผมน้องนิดนึงแบบ Galaxy Hair ดูแบบว่า สดใส แบบ วัยรุ่นยายจอมจุนหนุ่ม Galaxy อะไรอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้ผมก็จะมาเก็บปากเก็บจมูกเก็บใดๆทั้งสิ้นเก็บสีขอบเก็บสีขอบเนี่ยเก็บสีขอบตรงนี้ก็คือเก็บสีขอบจากสีดำจะเปลี่ยนเป็นสีออกสีผิวน้องที่แบบว่าออกแดงๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่าจะทำให้หน้าน้องก็ดูสว่างขึ้นกว่าเดิมอีกทำให้น้องแบบ ปิ๊ง มีออร่าอะไรในอย่างนี้นะฮะ ซึ่งถามว่าหน้ามีออร่ามีแบบใช้ครีมใช้อะไรพวกนี้ไหมก็ไม่รู้นะฮะว่าใช้ครีมอะไรแต่ถ้าเกิดอยากรู้ก็สปอนเซอร์มาได้นะครับไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดติดต่อได้ตลอดครับยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่าโทรมาตอนไหนก็ได้ครับผมยินดี โอเค แล้วก็จะมาเก็บส่วนของผ้าพันคอน้องต่อนะฮะ ส่วนต่างๆของหมวกของผ้าพันคอพวกนี้การเก็บสีเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับ มันจะทำให้ภาพเรามันดูมี volume แบบน้องใส่ผ้าพันคออย่างงี้ใช่ไหมเวลาเราไล่สีอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบดูนุ่มเหมือนปุยฝ้ายอะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าผ้าอะไรนะ แบบผ้าพวกถักทออะไรพวกเนี้ยผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะ แต่พอเวลาเราใส่เนี่ยเห็นไหมเวลาใส่ไฮไลท์แบบปาดเบาๆนะฮะ ไม่ต้องแบบไฮไลท์แบบคมมาก มันทำให้ผ้ามันดู soft มันดูแบบนุ่มนิ่มน่าจับน่าสัมผัสน่า touch นะครับผม คราวนี้เราก็จะมาดูตรงองค์ประกอบโดยรวมก่อน ถ้าเกิดสมมติสีไฮไลท์อย่างนี้น้องรู้สึกว่าประหลาดไปเราก็จะมาเปลี่ยนสีใหม่ทำให้สีเนี่ยดูธรรมชาติมากขึ้น น้องก็จะดูแบบว่ามีความสดใสนะฮะผม เติมของดาวของตัวส่วนประดับตรงนี้ของผมพูดไปเรื่อยอะฮะ ถ้าเกิดใครฟังก็ขอบคุณอยู่นะฮะ ตอนนี้สองรอบแล้วนะ โอเค ตอนนี้มาส่วนของเรื่องของเสื้อนะครับผม เสื้อของผม อืม แบบสีชมพูอะ แบบสเวตเตอร์สีชมพูแบบน้องน่ารักน่ารักอันเนี้ย ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าผู้หญิงเด็กผู้หญิงแบบเวลาใส่สีชมพูรู้สึกเหมือนเทเลทับบี้อะฮะ แบบว่าตัวแบบกลมๆใส่แล้วแบบน่ารัก ไม่บูลลี่นะฮะ ไม่อ้วน บอกว่าน่ารักนะครับ อย่าทัวร์นะครับ อันนี้คือคือแบบว่าชมในลักษณะของแบบความแบบความคิ้ว ความคิ้ว เออ อะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ผมก็จะเก็บเงาเห็นไหมการใส่เงาที่เป็นแบบสีที่เป็นสีอุณหภูมิสีฟ้าตรงเนี้ยฉากเราเอาสีฟ้าเป็นแบบออกเย็นๆใช่ไหมมันก็ทำให้ภาพแบบดูแบบเข้ากับบรรยากาศ แล้วก็จะมาเก็บส่วนของแก้วน้ำต่อนะครับ แบบน้องดื่มโกโก้ร้อนแก้วใหญ่ๆแก้วนึงทำให้ร่างกายอุ่นๆใช่ไหมเพราะว่าแบบน้องคงจะไม่ชอบกาแฟอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราก็จะไม่บอกยี่ห้อโกโก้นะฮะ แต่ถ้าเกิดอยากรู้ก็เหมือนเดิมครับ สปอนเซอร์มาได้นะครับ โอเค ส่วนนี้ก็จะมาของน้อนหิมะนะฮะ ดูไปดูมาก็แอบหน้าเหมียนหมาเหมือนกันนะฮะเนี่ย เป็นไอ้เต้าก้อนกลมๆ น้องก็จะแบบว่ามองเราประหนึ่งว่ากินฉันสิ ฉันอร่อยนะ ฉันเผ็ดนะ ซึ่งไม่ใช่ ไม่เกี่ยว พูดไปเรื่อยฮะ ก็เรื่อยเปื่อยอย่างนี้แหละครับผม โอเค น้องก็จะมีแบบความเป็นแบบมินิแบบมินิโอลาฟนิดนึงนะฮะ จากแบบหิมะแบบหิมะสร้างสรรค์อะไรอย่างนี้ คราวนี้ส่วนของตัวก็จะเก็บแบบว่าก็เกือบสมบูรณ์แล้ว ก็จะมาทำของฉากนิดนึง ฉากนี้เราก็อยากให้อยู่แบบแนวแบบสวิตเซอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ อยู่แบบว่าตอนแบบตอนที่แบบมีหิมะภูเขาเขาเรียกว่าตอนอะไรนะ แบบฝั่งยุโรปตอนใต้ตอนเหนืออะไรนี่สักอย่างนี้แหละ แบบให้ดูหนาวๆแบบต้นไม้โดนหิมะกัดกร่อนใบไม้ร่วงหมดนะฮะ ดูแบบว่าแข็งอะฮะ แบบแข็งตรง แบบแข็งโด่ขึ้นมานะฮะ ผมพูดถึงต้นไม้นะครับ อันนี้ก็จะทำให้บรรยากาศเราดูหนาว ดูเข้ากับสภาพของแบบว่าตัวละครที่เราออกแบบอยู่นะครับ น้องก็จะดูแบบว่า โอ๊ย พี่ชาย ฉันไม่ไหวแล้ว นิ้วชาอะไรอย่างนี้ ก็เราจะเติมเกล็ดหิมะให้น้องนิดนึง แล้วก็แบบส่วนของไฮไลท์ตรงนี้ภาพก็จะสมบูรณ์แล้วฮะ แล้วก็จะได้น้องเวอร์ชันที่หนาวหิมะนะครับผม ตรงนี้แล้วก็จะมาเก็บนิดๆหน่อยแล้วเสร็จแล้วนะฮะสำหรับคนที่ดูนี้อยู่ก็เอาไปใช้กันตามได้นะครับผม โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับน้องควันหลงหลังคริสต์มาสของเรานะครับผมถ้าเกิดใครชอบไม่ชอบหรือยังไงหรือมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปได้นะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปในช่องด้วยนะครับผมก็ก่อนจากกันสำหรับคนที่ดูแล้วรู้สึกว่าอยากวาดรูปอยากลงคอร์สเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย ทางช่องของผมก็มีคอร์สสอนวาดรูปอยู่นะครับผม ติดตามไปที่ Facebook มังงะ Slayer ครับผมคอร์สสอนวาดรูปออนไลน์นะครับผม ซึ่งตัวคอร์สก็จะประกอบไปด้วยสี่เนื้อหาทั้งหมดก็จะเป็นเนื้อหาของ Bowler ก็คือเนื้อหาการวาด Anatomy เบื้องต้นสำหรับการทำโครงสร้างของร่างกายมนุษย์นะครับผม Warrior ก็จะเป็นการออกแบบ Character Design ออกแบบตัวละครอย่างนี้การใส่เสื้อผ้าให้น้องอะไรอย่างนี้นะครับผม Master ก็จะเป็นการวาด Perspective หรือมุมหรือฉากต่างๆหรือกริยาร่วมหรือว่าวาดภาพกลุ่มอะไรอย่างนี้นะครับและ Legendary ก็คือการลงสีเทคนิคพิเศษนะฮะอาจจะลงสีเหมือนอย่างในคลิปที่ดูไปนี้วิธีการลงสีอย่างนี้อย่างละเอียดสอนยังไงทำยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดสนใจก็สามารถดูรายละเอียดคอร์สแล้วก็ดูสอบถามเพิ่มเติมอื่นๆเกี่ยวกับคอร์สได้ภายในเพจนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่มาติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจกันกับงานอาร์ตกับช่อง WITTAWIN Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย